Hello students สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ค่ะ วันนี้นะคะ วิชาภาษาอังกฤษเราจะเริ่ม Unit ทู แล้วค่ะ บทที่ สอง นะคะ ชื่อว่า School Concert นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ นักเรียนไปนำ Students Book นะคะ เล่มสีชมพูเข้มกับ Workbook เล่มสีชมพูอ่อนมานะคะ แล้วนักเรียนก็เปิด Students Book นะ ไปที่ page ยี่สิบสี่ ค่ะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะดู conversation ไปพร้อมๆกัน แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปให้ฟังอีกทีว่า conversation หรือบทสนทนานี้นะคะ มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะ เพื่อเราจะได้ทำแบบฝึกหัดได้นะคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ
Unit two. School Concert. Conversation. Listen and read the conversation.
Hey, Angie, do you want to go to the school concert this Friday? Hey, Jane, that sounds fun. What time is the concert? It's at six p m in the school auditorium. You can buy a ticket from the music club. Okay, let's go together. That's Jim with the guitar. Macy is playing the flute. And Harry is playing the keyboard. They look so cool.
Thanks for coming tonight. What a crowd. Our drummer, Toby, has a stomach ache. He can't come, so we have a special guest.
Poor Toby. I hope he gets better soon. A special guest? Who could it be?
Please welcome Miss Patty. She's our drummer for tonight.
Go, Miss Patty! Woohoo, Miss Patty!
Now it's time for our lucky draw. The winner will get two movie tickets to see The Lion King in the cinema. And that lucky person is Angie.
Oh my goodness, it's you, Angie! Congratulations!
อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับ conversation นี้เนาะอ่าเดี๋ยวนักเรียนกลับไปดูอีกทีนะคะคุณครูจะแปลให้ฟังเนาะว่าในแต่ละช่องเขาพูดถึงอะไรกันบ้างเนาะอ่าดูอันแรกนะคะก็คือเอ่อมีเจนกับแองจี้คุยกัน เจนก็ทักแองจี้ถามว่าวันเนี้ยอยากจะไปดูคอนเสิร์ตเอ่อไม่ใช่วันนี้ในวันศุกร์เนี่ยนะคะ อยากจะไปดูคอนเสิร์ตของโรงเรียนไหมเออแองจี้ก็เลยตอบว่าโอ้มันฟังดูน่าสนุกนะ แล้วคอนเสิร์ตมันเริ่มกี่โมงล่ะอ่ะต่อไป มาอันที่สองก็พากันไปเนาะแล้วเขาก็บอกว่า อ๋อ คอนเสิร์ตนั้นเริ่มหกโมงหกโมงเย็นนะคะ พี เอ็ม ด้วยหกโมงเย็นที่หอประชุมของโรงเรียน แล้วก็เธออะไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปดูนะคะ ได้ที่ Club Music เอ่อ Music Club ก็คือชมรมดนตรีนะคะ แล้วก็ตอบว่าโอเค ไปซื้อด้วยกันเถอะ ไปซื้อด้วยกัน พากันไปซื้อเนาะ อ่ะ ต่อไป อันนี้ พอไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็เห็นนักดนตรีเนาะ โอ้ มีจิมเล่นจิมเอ่อถือกีตาร์อยู่ แม็กซี่เล่นฟลุต แล้วก็แฮร์รี่เล่นคีย์บอร์ด พวกเขาดู so cool อ่ะ ดูแบบดูดีมากเลย เออ เสร็จแล้วก็มาถึงเวลาคอนเสิร์ตนะคะ พิธีกรเนาะก็บอกว่าขอบคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่เข้าเอ่อที่เข้ามาในคืนนี้ แล้วเขาก็แจ้งข่าวว่า drummer ก็คือมือกลองของเรา มือกลองของเราคือโทบี้ ชื่อโทบี้ มีอาการปวดท้องทำให้ไม่สามารถมาได้ แต่วันนี้นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยหนึ่งคนอ่ะ ก็ไปดูกันว่าเป็นใคร สองคนนี้เขาก็คุยกันบ่นกันเองว่า โอ้ ตายโทบี้ ฉันหวังว่าเขาจะดีขึ้นเร็วๆนี้นะ อีกคนนึงก็สงสัยว่า เอ๊ะ แขกรับเชิญพิเศษคือใครเนาะ เออ จะเป็นใครเนาะ เอามาดู แล้วพิธีกรก็บอกว่า ขอเสียงปรบมือต้อนรับมิสแพตตี้นะคะ แพตตี้ เขาจะมาเป็นมือกลองของเราในวันนี้ที่ในคืนนี้นะคะ ทุกคนก็โอ้ ส่งเสียงเชียร์แพตตี้ใหญ่เลย เสร็จแล้ว ตอนนี้พิธีกรก็ประกาศว่า ตอนนี้นะคะมาถึงเวลาที่ถึงเวลาสำหรับพวกเราแล้วเวลาที่เอ่อโชคดี เวลาหาผู้โชคดีเนาะ ที่จะได้รับคนที่ผู้โชคดีเนี่ยจะได้รับตั๋วไปดู The Lion King ในโรงหนัง ตั๋วหนังนั่นเองเนาะ สองใบนะคะ แล้วก็มาจับกันมาดูว่าจะเป็นใคร แล้วคนที่ได้ก็คือแองจี้นั่นเอง เออ เพื่อนก็อุทานออกมา โอ้ยดีจังเลยแองจี้ มันคือคุณนะ ดีใจด้วย ฉันดีใจด้วย อืม โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับอันนี้เนาะ ใน conversation นี้นะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนักเรียนนำ workbook ขึ้นมานะคะ workbook เล่มสีชมพูอ่อนนะคะ เปิดไปที่ page eighteen ค่ะ วันนี้จะทำสองหน้าด้วยกันเนาะ eighteen กับ nineteen สิบแปด กับ สิบเก้า นะคะ อ่ะ เปิดมาแล้วเนี่ยหน้า สิบแปด จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ขึ้นไหม นี่ อันนี้ อ่ะ Unit two School Player เออ School Concert น่าดูทำยังไง อันแรกนะคะ เขาให้ choose and write ก็คือให้เลือกจากตรงนี้ค่ะ เอามาใส่ให้ถูก ซึ่งนักเรียนดูจากในหนังสือได้เลยในหน้าที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า ที่เราอ่านไปเมื่อกี้เนาะ อีกอันนึงข้างล่างนะคะ อันนี้แหละที่เราจะต้องทำไปพร้อมๆกันนะคะ ข้างล่างตรงนี้ นี่นะเขาบอกว่า which words are in the conversation in your student's book circle คำศัพท์เนี่ยคำไหนบ้างที่มันอยู่ในบทสนทนาในหนังสือของคุณในหนังสือเรียนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะคะ มีคำไหนบ้างให้วงกลมนะคะอ่ะแล้วเราวงกลมไปพร้อมกันแล้วมาช่วยกันนับเลยว่ามันมีกี่อันเนาะอ่ะคุณครูเอาสีแดงอ่ะดูคำว่า music club อ่ะไปดูคำแรกเลยคำนี้ music club มีไหมคะ ชมรมดนตรีไง music club มีไหมเอ่ย มีไหมมีไหมมีสิเนาะตรงที่เขาพากันซื้อตั๋วใช่ไหมคะ อันนี้นักเรียนก็วงกลมได้เลยวงกลม ต่อไป guest guest แขกรับเชิญมีไหม มีที่เขาเชิญมาเป็นมิสแพตตี้ไง ต่อไป parrot นกแก้วมีไหมอ้าวอันนี้ไม่มีก็ไม่ต้องวงนะคะ ต่อไป shelter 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 ไม่มีเนาะคำนี้ไม่คุ้นเลย ต่อไป keyboard มี คือตอนที่นักดนตรีเดินมาสามคน animal มีไหม ไม่มี stomach ache มีไหม stomach ache มีตอนที่โทบี้ปวดท้องไงที่เขาบอกว่าโทบี้ปวดท้องนะคะ ต่อไป concert มีแน่นอน concert วงกลม friendly ไม่มีเลย cinema โรงภาพยนตร์ตอนที่จะได้ตั๋วหนังอะ่ะ เออ cinema มีนะ ต่อไป season ไม่มีเนาะฤดูกาลไม่มี ต่อไป lucky draw มีไหมคะ มีตอนที่กำลังจะจับผู้โชคดีขึ้นมา ticket มีเปล่า มีตอนที่บอกว่าจะแจกตั๋วหนังใช่ไหมคะ two ticket movie เนาะ flute มีไหม มีนะคะ ที่นักดนตรีถือมาอีกคนหนึ่งนะ ต่อไป drummer drummer ก็คือมือกลอง มีเนาะ ต่อไป angry angry ไม่มี April April ก็ไม่มี auditorium มีไหมคะ หอประชุม มี auditorium อันสุดท้าย Crowd crowd มีไหม มีที่แปลว่าผู้ชมไงอ่ะโอเค เสร็จแล้วหน้าที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมทำข้างบนด้วยนะ เขียนชื่อด้วยนะคะ อ่ะอีกหน้าหนึ่งสำหรับวันนี้ค่ะ อีกหน้าหนึ่งอันนี้ อันนี้ต้องทำไว้พร้อมคุณครูเลยนะดูเขาบอกว่า ดูคำสั่งก่อนนะคะ เขาให้ทำอะไร คำสั่งบอกว่า read each sentence and write who the speaker is ให้อ่านประโยคที่เขาให้มานะคะ เนี่ยเนี่ยทั้ง หก ประโยคเนาะ six sentences นะคะ แล้วก็ให้เขียนลงไปว่าใครเป็นคนพูด who the speaker is คนพูดมีแค่สองคนนะคะ ที่เขาให้มาคือ Angie กับ Jane อันนี้ที่เขาให้เราให้ choice เรามานะคะ นักเรียนเติมได้แค่สองอย่างนะ คือไม่ชื่อ Angie ก็ต้องชื่อ Jane ไม่มีคนอื่นเนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูทำไปพร้อมๆกัน คนแรกที่เป็นคนถามว่าประโยคนี้ Do you want to go to the school concert this Friday? ใครเป็นคนถามคะ เจนหรือแองจี้ เจนใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่ชื่อเจนลงไปตรงนี้ J A N เอ้า เจน ใส่เจนลงไปนะคะ ตัว A ไม่ชัดเลย เอาใหม่อ่าต่อไป number two number two บอกว่า Hey Jane, that sounds fun. What time is the concert? ใครเป็นคนถามเจนกลับมาว่าโอ้เจนมันฟังดูสนุกมากเลย คอนเสิร์ตเริ่มกี่โมงล่ะ ก็คือแองจี้เนาะนักเรียนก็ใส่แองจี้ลงไป ใส่แองจี้ลงไปนะคะ Number three, you can buy a ticket from the music club. เอ่อประโยคที่บอกว่าคุณก็สามคุณไปซื้อตั๋วได้ที่ชมรมดนตรี ใครเป็นคนบอกเจนหรือว่าแองจี้ ก็ต้องเป็นเจนเนาะ เพราะเจนเป็นคนมาชวนไปดู อ่ะ ก็ใส่ชื่อเจนลงไปค่ะ ต่อไป number four, they look so cool. They look so cool. ใครเป็นคนพูดเอ่ย ที่บอกว่าโหพวกเขาดูดูเท่ดูดูเท่มากเลยอะเออดู cool มากเลย ใครเป็นคนพูดคะ เจนหรือว่าแองจี้ นักเรียนลองดูในหนังสือหน้า ยี่สิบสี่แล้วนะ ก็คือเจนนั่นเองเนาะ ก็ใส่เจนลงไปค่ะ ใส่ชื่อเจน ต่อไป number five, poor Toby, I hope he gets better soon. ใครเป็นคนบอกว่าโอ้ น่าสงสารจังโทบี้ ฉันขอให้เขาหายไวๆนะ ใครเป็นคนพูดคะ เสื้อสีแดงใคร แองจี้ใช่ไหม นักเรียนก็ใส่แองจี้นะคะ ใส่ชื่อแองจี้ลงไป โอเค number six, is you Angie, congratulations. โอ้ยมันคือคุณนะแองจี้ ฉันดีใจด้วยนะ ใครเป็นคนพูด เขาบอกว่ามันคือคุณนะแองจี้ แองจี้จะเป็นคนพูดไหม ไม่ใช่เนาะ ต้องเป็นเจน โอเค โอเคสำหรับข้อข้างบนนะคะ เสร็จแล้ว อ่ะ ทีนี้มาดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างมีอีกเท่าไหร่ข้อนะอ๋ออีกหกข้อเองนิดเดียวอ่ะคำสั่งบอกว่า read and match each sentence with the correct picture ให้จับคู่นะคะเอ่อรูปภาพเนี้ยให้อ่านก่อนนะ อ่านประโยคแล้วก็จับคู่รูปภาพตรงนี้ที่เขาให้มารูปภาพรูป A B C D E F เนี่ย ให้เอามาใส่ในประโยคนี้แต่ละข้อเนาะจนถึงข้อที่ หก อ่ะ อ่านไปพร้อมๆกัน ข้อนี้อ่าใส่เองนะคะเนาะคุณครูไม่ใส่ให้ดูนะครูไม่เขียนให้ดูนะครูจะบอกเฉยๆเนาะอ่ะดู number one บอกว่า the concert was in the auditorium คอนเสิร์ตแสดงที่ไหนคะหอประชุม ตรงกับรูปไหน รูป B นี่ก็เอาไปใส่ B เขาใส่ให้แล้วอ่ะไม่ต้องใส่ number two Jim played the guitar. Jim played the guitar. Jim เล่นกีตาร์ Jim เล่นกีตาร์ตรงกับรูปไหนคะ A C D E F รูปรูป D dog ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอา D ไปใส่ตรงนี้ อ่าอย่างนี้อ่าเขียนให้ดูข้อหนึ่งก็ได้ ที่เหลือทำเองเขียนเองเด้อ ต่อไปอ่ะใส่ D ก่อน โอเค number three number three Maxie played the flute. Maxie เล่น flute รูปไหนคะ เป็น Maxie เล่น flute นี่รูป F ใช่ไหมคะ รูปนี้เนาะ นี่รูปนี้ ก็เอาไปใส่ค่ะ นักเรียนก็เอาไปใส่เลย ใส่เองจ้า เอาไปใส่นะคะ ต่อไป number four Harry played the keyboard. Harry เล่นคีย์บอร์ด รูป A นี่เนาะ นี่รูป A อันนี้นะคะ เอา A ไปใส่ใน number four. Number five Toby has a stomach ache. So Toby had a stomach ache. Toby ปวดท้องตรงกับรูป C อันนี้นะคะ ใส่ได้เลย และอันสุดท้าย number six Angie won the lucky draw. Angie ได้รางวัลผู้โชคดีก็ตรงกับรูป E นะคะอ้าวใส่ได้เลย โอเค เรียบร้อยแล้วสองหน้านะคะแบบฝึกหัดวันนี้นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อให้คุณครูนะคะ ทั้งสองหน้าก่อนถ่ายรูปส่งเนาะ โอเค thank you very much. See you again next time. Bye bye.